โอ้ นี่ฉันเป็นใครกัน อ้าว สวัสดีครับ อยู่กับผมกับ Dely -GM ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม คุณปู่ซ่า คุณย่าแสบ โอเค พอจะคิดชื่อ part สองได้ ตอนนี้งงว่าผมมาอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ผมก็งงเหมือนกันนะผมอยู่ที่ไหน เออ อันนี้อะไรวะเนี่ย ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณย่าคามาระใช่ปะคามาระ <laughs> คามาระ มาระอะไรนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือใช่ปะเป็นเหมือนเขตแหล่งน้ำครับผม ซึ่งลงไปก็มีฉลามนะ จากที่ดูดูมา อุ้ยอุ้ยอะไร ใจเย็นๆครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย เราไม่รู้เป้าหมายเกมนี้มีไว้ทำอะไร เราจะเดินเล่นไปทั่วเมืองครับผม แล้วก็ไปทำอะไรที่มันน่าสนใจแล้วกันเนาะ ทำอะไรไม่ได้ครับ โอ๊ย อันนี้ล่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจคะ ช่วยอาจารย์หน่อย เออ เราต้องทำอะไรนี่ ถ้าเราจะวิ่งไปนู่นเลยได้ไหม เฮ้ย ฉลาม เราต้องช่วยคนเมื่อกี้ ช่วยยังไงวะ ต้องหาทางไปครับผม ปีนเชือกด้านบนได้ปะ เดี๋ยวครับผม คุณยาย ยิงอะไรเนี่ย ยิงเขาทำไมเนี่ย เขาทำอะไรผิด อ้าว แตกเลย เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหน ฉันอยากรู้ มีแบตเตอรี่เต็มไปหมดเลย ทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้เอาไปทำอะไร แต่ตอนนี้ มีทางไปครับ ไม่รู้มาก่อนเลยแถวนี้ ยังไม่เคยมา อะไรวะเนี่ย มีอะไรให้เก็บไหม ข้างบนน่ะเหรอ ไม่น่าใช่ ไม่มีอะไรนี่ แล้วฉันขึ้นมาทำไมอะ สำเนียงคุณยายครับผม น่าจะสำเนียงประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ลงได้ไหม ไปได้ ฉันขอไปดูหน่อย เจ้ากระต่ายใช่ไหม มันใช้กระต่ายไหมนี่ ต้องใช้แล้วเนี่ย เอ้ย นี่ไงขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ ปีนเชือกไม่ได้ นี่ไงมีแบตเตอรี่ตรงนั้น ไปได้ไหม คุณยาย ช่วยๆกันนะ ช่วยๆกัน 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 ช่วยๆกันคุณยาย ค่อยๆไต่ไป ไต่ไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคุณยาย คุณยายค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆครับ ค่อยๆไปคุณยาย ก้าวทีละนิด นั่นแหละสวย ได้อยู่ สู้ๆคุณยาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้มันแรงแฮะ นี่ยังไงที่ชาร์จแบตอยู่ด้านล่าง เราต้องเอามันขึ้นไปใช่ไหม เอ้ย เอามันลงไปพูดผิด ลงไป สวยอย่างแม่นเลย อือหือ สุดยอดนะ ฝีมือ ฝีมือของฉัน คุณยายมาคาระ มาคาระนะ อันนี้ไฟไหม้ เราต้องค่อยๆไปใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ ยังไงต่อ โอ้ย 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 โอเค เราต้องทำอะไรอะ คุณตา ในถุงมีอะไรขอดูหน่อย โอ้ ของดีด้วย คุณยายขอแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ช่วย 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 ช่วยไหมนะ ฉันต้องรีบไป มันกำลังมีไอ้หลามยักษ์มาเขมือบ มันยิงไม่ได้ ฉันตายแน่ ไม่ เนี่ย คุณยายได้เกิดใหม่ จุติ เบาๆหน่อย อย่ามาร้องแถวนี้ เอาคุณยายข้ามมาฝั่งนี้แล้วอะ แบบนี้ก็ได้เปรียบสิ ไม่ต้องหาวิธีแล้ว คุณยายไปได้เลย เอา ให้ฉันช่วยไหม ไม่นะ มันมากันเต็มเลย ฉันไปดีกว่า เอิมอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นั่งได้ ยายจะนั่งไปไหน อ๋อ นู่นไง แงนแงน ยายเป็นเด็กแว้นนะ อู้ เก็บเก็บเก็บ อืม ทำไมฉันตาย สายฟ้าของเอเนลเหรอ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีทางลงได้ครับ ฉันขอหมวกหน่อยนะ อือหือ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ฉลามตัวนี้มันทำอะไรได้ เอาลงน้ำได้ไหม ไม่ได้อะไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ เจ็บ เห็นแล้วเจ็บไม่เอาดีกว่า ไม่ขอดูนะ ดื่มหน่อย ฮัม แซบแซบ อ๋ออาบน้ำ สุดยอดเลย ยายปวดเยี่ยว ยายเยี่ยวตรงนี้เลยดีกว่า โอเค สุดยอดเลย รู้อะไรนะ น่าสนใจจริงๆ ยายอยากลงไปดู เฮ้ย เบาๆหน่อย เสียงเจ้าจิ้งจกนี่ น่าจะได้ยินกันทั้งเมืองแล้ว โอ้ ยายขอสำรวจแถวนี้อีกนิดนึง ถังระเบิดนี้น่าจะเอาไว้จัดการพวกฉลามได้ไหมนะ ทางนี้ มีรูไหม ไม่มีนะ เฮ้ย เหมือนจะมี ไปได้ไหม ไปไม่ได้ มันบล็อกไว้ งั้นยายก็ต้องบีฮอปไปนะ ยายบีฮอป บีฮอปไป ไม่ได้อะ เออไปไม่ได้จริงๆละ ทางนี้มันไปไม่ได้ จะลงไปข้างล่างยังไงนี่ ต้องหาวิธีทาง โอ้ย ไอ้หลานเอ้ย ทำอะไรยายนี่ มันตบหน้ายายคว่ำเลย ยายต้องเอาคืนมัน อยู่ไหนวะ อยู่นี่ไง อืม หาเรื่องผิดคนแล้วไอ้หลาน เจอยายหน่อย ยายไม่มีอะไรจ้า อุ๊ย โอ้โห มันเขวี้ยงหมัดเลย เป็นหมัดเขวี้ยงควายอะ โดนซะ ทำยายเจ็บต้องโดน หมัดเขวี้ยงควายก็เอาไม่อยู่ บอกเลย ณ จุดนี้ ไปไหนต่อนี้ ยายจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไง ขอดูหน่อย เฮ้ย ยายข้ามมาได้ อย่าทำอะไรหนุ่ม เฮ้ย อะไร อย่าเข้ามา ยายไม่ผิด และยายก็ไม่ถูกด้วย โอเค โอ้ย ยายจะไปอีกฝั่งหนึ่งยังไงนี่ มีเรือ ลากเรือได้ไหม เอาเรือลงไป ไม่น่าได้ นู่นไง ทางนู้นไปได้ ยายขอไปก่อน รีบๆไป มันมาไวมากอ่ะฮะ ไม่รอดแล้วนะ ตรงนี้เหมือนจะเข้าได้ แต่ต้องทำการแยกชิ้นส่วนก่อน มันถ้าจะนานและยากเกิน ยังไม่ไปดีกว่า ไว้ไปเล่นนอกเกม โอ้ อย่าไปยายนะ มันโหดร้ายเกินไป โอเค เรียบร้อย ขอเช็ค บุ๊กไดอารี่หน่อยนะ โอ้โห มันได้เยอะจริงๆ ตอนนี้ผมก็ปลดล็อกมาเยอะแล้วผม เฮ้ย ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม เฮ้ย ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม ยายจะมาซื้อของ แค่ผ่านราง มาเฉยๆนะ โอ้โห รองเท้า โอ้โห คุณแม่ นี่มัน skill คุณแม่ ไอ้หนุ่ม เฮ้ย ยายยังไม่ได้ฟาดเลย อย่า อย่า อย่าโยน อย่าโยนยาย ไม่นะ เฮือล่วง เอาไม่ เอาไม่ ยายต้องการเอารองเท้าไปฟาดนะ ลูกชายของยาย โอ้ย มันโหดเกินไป ยายไม่ไหวแล้ว อย่าเข้ามา เออ ยายโดน อ๋อ ตรงนี้เขาได้นะ ต้องต้ม เราต้องต้มเนื้อ มันจะจับยายไปโยนน้ำแน่นอนเลย ยายดูจากลักษณะแล้ว โอ้ แย่จริงๆ ไอ้หนุ่มคนนี้ โหดร้าย โอ้ มันเตะยายด้วย ยายไม่น่ารอดแล้ว ยายขอเป็นน้ำซุปในนี้ดีกว่า ยายพร้อมตาย เรียบร้อย ยายไปแล้ว ยายไปแล้ว ยายไม่รู้ เฮ้ย นี่มัน ใส่สีรออะไร ดึง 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 โอ้ ยายกระโดดได้สูงมาก โอ๊ย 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 ใจเย็นๆไอ้หลาน ไอ้รองเท้าคู่นี้มันอะไรกัน มันทำยายเวียนหัวไปหมดแล้ว ข้างบนเหมือนขึ้นได้ ยายต้องหาทางขึ้นไป นี่คือ เปิดแล้วมีรถด้วย เดี๋ยวค่อยหาบ โอ้ อย่าเด้งมาก เดี๋ยวยายตายเอา โอ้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  มันแตกเลย มีคันเบ็ดให้ตกปลา ยายอยากตกปลาจังเลย ขอตกปลาหน่อยนะ ตกปลา ตกสิ ปลาไม่มา เดี๋ยวยายต้องลงใกล้น้ำกว่านี้ กินเถอะนะปลาจ๋า ได้แล้ว ได้ปลาแล้ว เฮ้ย ฉลามมา อย่าทำอะไรยายเลยนะ เฮ้ย นั่นอะไรนะ lightsaber เฮ้ย มัน lightsaber ยายจะเอา lightsaber ไอ้ฉลามตัวนี้มันก็ตื้อจังเลย โอ้ ได้แล้ว ฮ่าฮ่า โอ้ ยายคือพาราวัน เอ้ย พาดาวันพูดผิด พาราเลยล่ะ ยายเป็นพาราวันรุ่นใหม่ ยายจะขอใช้พลัง ขอให้พลังสถิตอยู่แก่ข้า นี่ แม่หนู ยายเป็นพวก พวกคนไม่ดีนะ อ้า ยายทำไมมันร้อนจังเลย โอ้ นี่มันอะไรนี่ ยายเป็นทอ คอนโยเนียก็มา มาหมดเลยนะนี่ ยายจะเอาคอนโยเนียนี้ ไปทุบ ไปทุบใครดี เดี๋ยวรอดูเอา ยายพร้อมแล้ว ไอ้หนุ่มเอ๋ย ยายมาล้างแค้น ยายเป็นพระเจไดแล้วตอนนี้ เนี่ย ยายก็เป็นเทพเจ้าในเวลาเดียวกัน โดนซะไอ้หนุ่ม โดนซะ โดนซะ ไอ้หนุ่มเอ้ย โอ้ย ยายเจ็บ เฮ้ย ยายโดนช็อต ยายไม่คู่ควรเหรอ นี่ยายไม่คู่ควร กับค้อนของพาราวัน เอ้ย ค้อนของ <laughs> ค้อน ค้อนทองงั้นเหรอ มา โดนซะไหม ยายมันไม่ได้งั้นจริงๆงั้นเหรอ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ยายไม่เอาละไอ้ค้อนเด้ง เอ้ย รองเท้าเด้งนี่ ยายจะจัดการมันไม่ได้จริงๆวะ โอเค ยายยอม ยายยอมจริงละ ยายขอเช็คไอ้นี้หน่อย ไปแล้ว แล้ว lightsaber ยายอยู่ไหน ยายขอเป็นเจไดดีกว่า ที่จะต้องมาเป็นทอ เพราะมันไม่ใช่ทอธรรมดานะ คิดเอาเองแล้วกัน ยายไม่พูด เฮ้ย นี่มันอะไร ดูได้แต่อย่าจับนะ แต่ยายไม่รู้ ยายอยากจับ โอ้ ระเบิด มันคือระเบิด ซีโฟร์ มันเอาไว้ทำอะไรอะ ไปถามไอ้หนุ่มคนนี้หน่อย นี่หนุ่มหนุ่ม ยายอยากให้ดูอะไรนี้ เอ้า กระเด็นไปนู่นซะแล้ว ไม่ดีเลยนะเสียงแบบนั้นอะ โอ้ไม่นะ มันอาจเกิดอุบัติเหตุขึ้น ยายต้องถามหนุ่มคนนี้ นี่หนุ่มหนุ่ม ยายอยากรู้ว่าไอ้นี่คืออะไร เอาไปดูหน่อยสิ นั่นน่ะ ไหนครับผมดูให้ครับไหน เออ ไอ้นี่มันเป็นซิฟ เอ้า เกิดอะไรขึ้นนี่ ยายไม่รู้ ยายไม่ชี้ ยายไม่เห็น ยายไม่เบิกบานนะจ๊ะ เฮ้ย พัดลมนี้มันช่วยอะไร มีอะไรใหม่ๆไหม นี่ไง โอ๊ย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 อะไร อ๋อ ไม่นะ เจ็บเหลือเกิน อะไรวะเนี่ย คุณยายไม่รู้ คุณยายเจ็บเกินแล้ว ใครก็ได้ช่วยยายด้วย ยาย ยายเป็นคนพิการแล้วนะ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ยายหาทางลงไปตรงนั้นก่อนดีกว่า นี่ ช่วยขาฉันที สวย ในที่สุด ยายก็ได้เป็นผู้เกิดใหม่ ลองไปดูซะว่ามีอะไรอยู่ข้างใน โอ้ ชิต จะไปยังไงวะเนี่ย คลิปสุดท้ายคงไม่ได้จบแล้วล่ะ พักนาทีสุดท้ายนี้ เรียบร้อย ยากว่ะ ถ้างั้นก็คงต้องหาทางไปให้ได้ เอายายมาวนทำไมนี่ ไม่นะยายล่วง ยายต้องการความช่วยเหลือ ช่วยขายายที ยังเหลือแขนอยู่ โอเค เราต้องเข้าไปข้างล่างนี่ ไป ยิงตัวหมุนติ้ว สวย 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 โอ้โห ชิดชิด ยายว่ามันยากเกิน อ๋อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นๆนี่มันรอบบ่อยแล้วนะ มันเกินไป มันนานเกินไปแล้ว มันดึก จะนอน มันดึก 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 สวย ฮะ ในที่สุด ฉันก็ผ่าน ยูฮู ความพยายามนะ มันไม่มีผลอะไรกับฉันหรอก ผ่านแล้ว เย้ เย้ ขอฉลอง ฉลอง อุ้ย ดังแปะเลยอะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ การอะไรดี ไม่รู้เหมือนกัน การป่วนเมือง Sunny of Town นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอแค่นี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สำหรับ part สองก็สนุกดีครับผม เกมเล่นเพลินๆนะเนาะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไหนดูสิ ใส่แล้วได้อะไร มันปั่นนะ โอ้ ก็แค่บูทนี่นะโอ้ สบู่ก้อนใหญ่ ของโปรดยายเลย อ๋อ อร่อย ทางนี้เหมือนเป็นทางเชื่อมนะนะ เห็นอะไรไหม ดูนี่สิ ปีนได้ด้วย โอ้ ไม่น่าได้ ได้อยู่ สวย กล่องนั้นมีอะไรอยู่ ต้องขอไปดูกับตา โอเค หุย ไอ้หนุ่ม แกเป็นใครนี่ แล้ว แกมาทำอะไรที่นี่ โอ้ย